ตราสารหนี้ Fastwork Cryptocurrency นะคะ
ใช่ครับ
หุ้นที่มี
มีหุ้นมีหุ้นด้วยครับ มีหุ้น สาม ตัว ผมชอบธุรกิจแบบเนี้ยธุรกิจที่คิดแตกต่างครับ ไม่เน้นละไม่เน้นขายถูก แต่เน้นขายมูลค่า
เล่าให้เราฟังเรื่อง Amazon ที่คุณ ซี เค บอกว่าเข้าใจลึกซึ้งหน่อย เข้าใจว่าน่าจะถือมามากกว่า สิบ ปีแล้วมั้ง
โอ้ ผมถือเกิน สิบ กว่าปีครับ เพราะเป้าหมายของ Amazon คือ to be the most customer centric company in the world ธุรกิจที่เห็นค่าลูกค้ามากที่สุด
อืม
เขา vertically vertically integrate everything. It's an amazing, amazing, amazing company. แล้วอ๋ออีกอย่างหนึ่งอย่าลืมนะครับ Amazon อ่ะหนึ่งในอย่างที่ Amazon ทำอ่ะมันมีอีกสองธุรกิจนะคือ Amazon Ad และ เอ ดับเบิลยู เอส รายได้ต่อปีคือร้อย billion นะร้อย billion กำไร เจ็ดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์อ่ะมาจาก เอ ดับเบิลยู เอส ไม่ใช่ขายของออนไลน์นะ
เขาไม่ใช่แค่ e-commerce แบบที่คนทั่วไปเข้าใจ
นี่คือวิธีคิดของ Amazon ซึ่งคือสุดยอดมากๆอ่ะ
สิ่งที่เขาทำทุกๆอย่างเนี่ยมันมีคนที่ทำอยู่ในตลาดเหมือนกันโหมดเขาแข็งแกร่งไหมคะคุณ ซีเคมองว่าคือการที่จะมีกำแพงกั้นไม่ให้คนอื่นเข้ามาตีสิ่งที่เป็นธุรกิจ
อืม เขาไม่มีกำแพงกั้นครับเขาแค่เขาไม่เขาเขาไม่สนในการสร้างกำแพงครับแต่เขามองลูกค้าก่อนตลอดเวลา
ซี เค บอกว่าไม่ได้ลงทุนกับ Tesla นะคะแล้วก็คือเราเคยคุยกันคุณ
อืม
ซี เค เคยพูดถึงการลงทุนในหุ้นอเมริกาในตราสารหนี้ที่มีอยู่นะคะคือตอนนี้เนี่ยโอเคมันเป็นช่วงที่ตลาดอาจจะมีความผันผวนนักลงทุนมองว่ามันยากอะอยากฟังวิวของคุณ
อืม ครับ
ซี เค หน่อยว่า portfolio ของคุณ
อืม
ซี เค ที่ลงทุนอยู่เนี่ยยังเหมือนเดิมไหม
พอผมว่าจริงๆ equity market อะผมถอนออกค่อนข้างเยอะละเพราะว่าผมพอผมต้องทุกนักลงทุนครับต้อง manage risk risk tolerance ของ
ค่ะ
portfolio ของเขาก็แปลว่าผมมี risky asset เยอะมาก
ค่ะ
Fastwork โคตร risky เลยสร้างไม่มีอะไร risky กว่าสร้างธุรกิจเป็นของตัวเองละ
ค่ะ
ส่วนถ้าคุณสร้างธุรกิจของตัวเองนะครับแนะนำนะครับลงทุนน้อยลงกับ equity market น้อยลงนะ
ค่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์มีเป็น Fastwork ในกี่เปอร์เซ็นต์
โอ้โหผมไม่ได้เคยคำนวณขนาดนั้นนะอาจจะยี่สิบมั้งยี่สิบเปอร์เซ็นต์ยี่สิบก็เยอะมากนะ
ค่ะ ที่เหลือ
คือมีโอเคสมมตินะมีมี Fastwork ใช่ไหมแล้วก็มีพอร์ต
ค่ะ
cryptocurrency ที่ผมถือตั้งแต่ปีสองพันสิบหกผมซื้อ
ค่ะ
Bitcoin ตอนน้อยกว่า หนึ่งพัน ยู เอส ดอลลาร์ซื้อซื้อ Ethereum ตอนน้อยกว่า สามสิบ ดอลลาร์
ค่ะ
ครับก็เลย
แค่สองสกุลนี้
ไม่ไม่ไม่มีครับมีสกุลอื่นครับแต่ว่าหลักๆคือเป็น blue chip หลัก Solana Ethereum Bitcoin ที่หลักๆแค่สามตัวนี้
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นผมมีหุ้นต่อหุ้นหุ้นเยอะมากนะแต่ผมต้องทยอยขายหุ้นมาซื้อหุ้นกู้มากขึ้นเพราะตอนทุกวันนี้ครับผมผมรู้สึกว่า risk profile อ่ะมันไม่มีค่อย make sense เท่าไหร่ตรงที่ว่าตราสารหนี้อเมริกาให้ผม สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะการันตี สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะทำไมผมถึงยังไปเสี่ยงกับหุ้นอีกอะตราสารหนี้อเมริกา สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ แปลว่าหุ้นกู้อ่ะของ เอช เอส บี ซี ยู บี เอส
อืม
อ่า ยู โอ บี ธุรกิจพวกนี้ที่เป็นแบงค์ครับ
มากกว่านั้นอีก
เขาต้องเขาต้องมากกว่า สี่จุดห้า เขาจ่ายผม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แปดเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้ แล้ว เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แปดเปอร์เซ็นต์ ปั๊บผมสามารถเอาหุ้นกู้พวกเนี้ยไปค้ำผมกู้เงินแบบผมนะครับผมลงทุนร้อยล้านอ่ะร้อยร้อยล้านแล้วปันผลแล้วผมอยู่ที่ประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไอ้ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมสามารถค้ำร้อยล้านกู้อีกร้อยล้านผมเสีย สองเปอร์เซ็นต์ ตามทันนะผมผมได้ เจ็ดจุดห้า ผมได้ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ยกตัวอย่างนะผมเสียสองแล้วผมผมได้ห้า แล้วผมเอาอันเนี้ยไปลงทุนกับ infrastructure fund อีก ซึ่งสมมตินะ fund ของ เค เค อาร์ สร้าง infrastructure สร้างเป็น data center เลยว่ากันไปปันผลอยู่ที่มัน สิบสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปี แปลว่า ผมได้ห้าบวกสิบสอง เสียสอง นี่คือถ้าจังหวะของตลาดนี่มันดีขนาดนี้
ค่ะ
ผมจะลงทุนกับหุ้นทำไมนี่มันดีมากๆเลยนะไม่แปลกใจที่ Warren Buffett ลงทุนสามร้อย billion กับ ยู เอส Treasury
ค่ะ
เพราะ ไม่มีไม่มี better deal than this. This is amazing deal risk free นะตราสารหนี้อเมริกาคือ risk free Warren Buffett ลงทุนสามร้อย billion ถือ ยู เอส Treasury มากกว่า ยู เอส government อีกอะ ไม่มีใครในโลกถือ อาจจะมีนะแต่ Warren Buffett ต้องอยู่ต้นๆนั่นแหละสามร้อย billion ยู เอส Treasury bills อะ that's crazy เยอะมากอะ เพราะมัน it's a great deal สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ guarantee come on where can I get that เพราะมันเป็นไม่ได้ไง Warren Buffett เอาสามร้อย billion เนี่ยลงทุนกับหุ้นกู้ไม่ได้แบงก์จ่ายไม่ไหว แต่รัฐบาลจ่ายไหว มีแค่เจ้าเดียวที่จ่ายไหวคือรัฐบาลซึ่ง Warren Buffett ก็เลยเอาเงินทั้งก้อนเนี่ยวางเทเทเทซื้อหนี้หมดเลย ไม่ถือเงินสดนะ ไม่มีคนบ้าที่ไหนเขาถือเงินสดคนรวยเขาไม่ถือเงินสดกันเขาซื้อตราสารหนี้กัน
อืม ถึงครึ่งหนึ่งของพอร์ตไหมคะคุณซี
เกินครึ่ง
ของคุณ ซี เค นะ
อ๋อของของผมเหรอครับนี่คือเกินนี่คือมันครึ่งหนึ่งครับ นี่คือมันครึ่งหนึ่ง
ค่ะตราสารหนี้ Fastwork แล้วก็ Cryptocurrency นะคะ
ใช่ครับ
หุ้นที่มี
มีหุ้นมีหุ้นด้วยครับมีหุ้นสามตัว มีหุ้น Amazon มีหุ้น Chipotle มีหุ้น Costco สามหุ้นนี้ผมชอบเพราะมันเป็นหุ้นที่ไม่ได้มีความเสี่ยงมากขนาดนั้นและสำหรับผมนะครับ Amazon ผมผูกพันกับธุรกิจนี้มากๆแล้วผมก็เป็นเป็นธุรกิจที่ผมเข้าใจ โคตรๆแล้วกันก็เลยผมผมผมชอบวิธีการจัดการของ Amazon มากๆ
เล่าให้เราฟังเรื่อง Amazon ที่คุณ ซี เค บอกว่าเข้าใจลึกซึ้งหน่อยทำไมถึงเลือกหุ้นนี้แล้วก็เข้าใจว่าน่าจะถือมามากกว่าสิบปีแล้วมั้ง
ได้ครับ โอ้ผมถือเกินสิบกว่าปีครับ
ค่ะ
ก็คือ Amazon เป็นธุรกิจที่เริ่มต้นจากการขายหนังสือ ที่ผมเล่าของต้นทางผมเข้าใจโปรดักต์เขามาผมเข้าใจธุรกิจผมเข้าใจโครงสร้างมากๆเพราะผมรักหุ้นนี้มาก ถ้าถ้าเปรียบผมซื้อได้ประมาณสามดอลลาร์
มันเริ่มต้นได้ยังไงคะ เริ่มต้นได้ยังไงคุณ ซี เค กับหุ้น Amazon
เพราะผมอ่ะตอนที่ผมอยู่อเมริกาตอนช่วงปีสองพันเก้าอ่ะมันมีร้านหนังสือร้านหนึ่งชื่อว่า Barnes and Noble
ค่ะ
Barnes and Noble อ่ะเป็นแหล่งรวมที่เป็นร้านหนังสือที่ทุกคนต้องไป hang out ที่นั่นถ้าผมจะไปนัดเดทกัน
ค่ะ
ตอนสมัยอเมริกาตอนนั้นนะนัดเดทกันนัดเที่ยวกันนัดเพื่อน Gen Z อ่ะ
ค่ะ
Gen Gen ผมแล้วกันอ่ะ Gen Gen Y ตอนที่ Gen Y ไปเที่ยวกัน Millennial ไปเที่ยวกันอ่ะเรานัดกันที่ห้องหนังสือ Barnes and Noble ผมเห็นกับตาเลย Barnes and Noble ตาย เคยเป็นจากเป็นธุรกิจที่ เรารักมากเด็กนักศึกษาทุกคนนะต้องไป hang out ที่ Barnes and Noble. It's just what America like ตอนนั้นมันสิ่งที่ฮิปที่สุดของอเมริกา
ค่ะ
แล้วเราเห็นกับตาไอเห็นกับตาเลยนะ Amazon แม่งฆ่า Barnes and Noble จากเป็นที่ที่เราไปทุกวันอะ กลายเป็นที่ที่เราไม่ไปเลยอะ เพราะ Amazon ขายหนังสือผ่านออนไลน์ และตอนนั้นอะ Amazon ไปไปเร็วมาก หนังสือทุกเล่มอะจากที่ต้องซื้อ Barnes and Noble เราซื้อผ่านออนไลน์หมดเลย แล้วหลังจากที่เจฟเบโซสามารถทำสิ่งนี้ได้แล้ว เจฟเบโซก็เลยคิดว่าเออมีอะไรวะที่ I สามารถขายแบบนี้ได้อีก
ค่ะ นิดนึงนะคะคุณ ซี เค คือ ร้านหนังสือเดิมเนี่ยเป็นที่ hang out ด้วยเป็นที่พบปะ
อืม
แต่ว่า Amazon เนี่ยเป็นออนไลน์
อืม
คือโอเคมันอาจจะได้เปรียบเรื่องราคา แล้วก็คือตัวความครบถ้วนของตัวหนังสือใช่ไหมแต่ว่าคือ
อืม
feeling ของการมาพบปะของคนมันก็หายไป
ไม่เหมือนกัน แต่คุณต้องมองมุมของ Barnes Noble สิ Barnes Noble ธุรกิจหลักเขาอ่ะคือขายหนังสือ
อืม
Barnes Noble จุดขายของเขาอ่ะคือที่สถานที่ของเขาเป็นที่ที่ high traffic มาก
อืม
จ่ายค่าเช่ามหาศาล
ค่ะ
พอจ่ายค่าเช่ามหาศาลมีแค่คน hang out แต่ไม่มีคนซื้อหนังสือตายนะ ตายนะ เราก็เสียใจนะที่ Barnes Noble มันตายไปอ่ะ
ค่ะ
แต่ปัญหาคือว่าเขาขายหนังสือไม่ได้อ่ะโอเคผมไป hang out แต่ผมไม่ได้ซื้อหนังสือเขาอ่ะ ผมเห็นกับตาเลยอ่ะเขาปิดเขาตายต่อหน้าผมเลยผมเห็นกับตาเลย เพราะ ที่เขาสวยมากนะเราก็ยัง hang out ที่นั่นแต่เขาขายหนังสือไม่ได้เขาจะอยู่ไงคุณคิดว่า
อืม ค่ะ
high traffic เขาขายกาแฟขายได้รอดเหรอไม่รอดไม่รอดเขาปกติ Barnes Noble อยู่ที่มัน สองถึงสาม ชั้นนะ
ค่ะ
เป็นหลังใหญ่มากเขียนว่า Barnes Noble
ค่ะ
ขายหนังสือไม่ได้ตาย
อืมเสียเสียค่าเช่าอีกค่าสถานที่ค่าน้ำค่าไฟค่าแอร์
ใช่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  แล้วพอ Barnes Noble มันอยู่ไม่ได้ปั๊บคือ เจฟเบโซเขาเลยมองว่าเออมีอะไรที่ผมสามารถขายรูปแบบนี้ได้เขาเลยส่งอีเมลให้ลูกค้า ว่ามี สินค้าอะไรที่ you ก็อยากจะได้ซื้อสามารถซื้อได้รูปแบบนี้ได้
ค่ะ
ปรากฏว่าข้อมูลที่ได้กลับมาเจฟเบโซได้กลับมานะคือสินค้ามันหลากหลายมากบางคนอยากได้ไมโครเวฟเครื่องใช้ไฟฟ้ามือถือเฟอร์นิเจอร์ มันก็ inspire เจฟเบโซบอกว่าจริงๆกูขายทุกแบบนี้ได้นี่หว่า เขาเลยกลายเป็น everything store for service
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นต้นมาครับ จากเป็น pure internet play หลายๆคนบอกว่าเอ้ย Amazon you เป็น pure internet play เป็น asset light ทำไมสร้างโรงงานล่ะ ตอนนั้น มีหลายหลายข่าวอะ ทำลาย Amazon มันเพราะ Amazon ติดลบตอนนั้น Amazon ติดลบเกิน สิบ ปีนะ แล้วหลายๆคนก็บอกว่า Amazon you ต้องเป็น asset light ดิ pure internet play ดิทำไม you ถึงสร้างโรงงาน ทำไมโรงงานของ you ก็ทำไมพนักงานของ you เป็นหลายพันคนล่ะ คนไม่เข้าใจนะ คนก็ด่า เจฟบอกว่าเขาไม่สน I don't care about pure internet play เพราะเป้าหมายของ Amazon คือ to be the most customer to be the most customer centric company in the world จะเป็นธุรกิจที่เห็นค่าลูกค้ามากที่สุด
อืม
เขาเลยสร้าง warehouse เพื่ออะไรครับ เพื่อให้ลูกค้าได้ของเร็วขึ้น เขาอยากให้สินค้ามันอยู่ใกล้ลูกค้ามากยิ่งขึ้น คุณใช้ Amazon Prime วันนี้คุณสั่งอะไรแล้ว แต่คุณได้ภายในหนึ่งชั่วโมงอะ ส่วน Amazon ไม่ได้พึ่งราคา ไม่ได้พึ่งขายถูก ไม่ได้พึ่งโปรโมชั่น แต่แน่ๆคือว่าคุณคุณ subscribe Amazon Prime อะคุณได้ของภายในหนึ่งชั่วโมงอะคุณสั่งอะไรแล้วแต่ได้ของภายในหนึ่งชั่วโมง บางรัฐอะมีโดรนส่งหาคุณด้วย That's Amazon หลังจากนั้นต้นมาเขา discontinue FedEx เขารู้สึกว่า FedEx มันสร้างมันมันทำให้มันช้าลง เขาเลยทำ logistics เองเลย
ค่ะ
logistics เองทุกอย่าง warehouse เอง fulfillment เอง logistics เอง ถ้าคุณขาย Amazon คุณไม่มี fulfillment ตายนะ แต่ Amazon ทำให้คู่คนขายขายได้ง่ายขึ้น ไม่ต้องคลังสินค้าเองผมคลังให้ ผม fulfill ให้ fulfill ด้วยขายด้วยส่งด้วย vertical integration แต่แน่นอน Amazon เคยพลาด มันต้องมีพลาดบ้าง Alexa อย่างเงี้ยยกตัวอย่างนะครับ เอ ไอ มาปั๊บ Alexa ดูเป็นก้องแก๊งไปเลย แต่ Amazon เร็วมาก Amazon เร็วตรงที่ว่า Amazon ไม่เคยทุกอย่างที่ Amazon ทำอ่ะ Amazon คิดเรื่อง vertical vertical integration สังเกตว่าเขาขายของเขาขายเขาส่งเขาคลังเขา fulfill เขา vertical integrate ทุกอย่างคือมันเขาเป็นเจ้าของรถเขาเป็นเจ้าของ คือเขาจะเป็นเจ้าของทั้ง supply chain อะแล้วอ๋ออีกอย่างหนึ่งอย่าลืมนะครับ Amazon อ่ะหนึ่งในอย่างที่ Amazon ทำอ่ะไม่มีอีกสองธุรกิจนะคือ Amazon Ad และ เอ ดับเบิลยู เอส Amazon Ad กับ A หลายๆคนมองว่า Amazon เป็น e-commerce platform แต่ไม่ใช่นะกำไรส่วนใหญ่ของเขาอ่ะมาจากสองอย่าง Amazon Ad กับ เอ ดับเบิลยู เอส ขอเล่าถึง Amazon Ad ก่อน Amazon Ad คืออะไรครับ Amazon Ad คือว่าทุกวันนี้ตอนที่คุณ search หาสินค้า คุณไม่ search ใน Google นะ คุณ search ใน Amazon ส่วน Amazon แย่ง search traffic จาก Google อ่ะมาหา Amazon แปลว่า Amazon สามารถขาย ad ได้ เอส อี เอ็ม ได้ ถ้าคุณดูหน้าคำว่า table คุณเห็นว่า sponsor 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 พวกนี้ก็ pay per click bid กันอ่ะคลิกกันสิบ บาท สิบห้า บาท ยี่สิบ บาท รายได้ต่อปี หกสิบห้า billion net net จาก ad Amazon Ad นะ เอ ดับเบิลยู เอส ทำไมธุรกิจ e-commerce สามารถเป็น number one นะ number one อ่ะ number one อันดับหนึ่งนะ คือ เอ ดับเบิลยู เอส อันดับสองคือ Azure ของ Microsoft อันดับสามคือ Google Cloud ตอนนี้นะทำไมธุรกิจ e-commerce ถึงสามารถเป็นอันดับหนึ่งล่ะ เพราะเขาเร็วมาก Amazon เขาเร็วมาก Amazon เขาคิดเรื่องนี้ก่อนทุกคนมากๆ และเขา customer centric มากคือ เอ ดับเบิลยู เอส มันเป็นอันดับหนึ่งอ่ะของ cloud computing รายได้ต่อปีคือร้อย billion นะร้อย billion กำไร เจ็ดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์อ่ะมาจาก เอ ดับเบิลยู เอส ไม่ใช่ขายของออนไลน์นะ So when the company culture is like this, it's amazing. และเขาเอา mindset ตรงเนี้ยมาคิดกับ เอ ไอ ด้วย หลายคนบอกว่าให้ Amazon พลาด Alexa ถูกกองแก๊งใช่ไหมครับโห ChatGPT มาปั๊บ Alexa ดูกองแก๊งเลย
ค่ะ
แต่เขาเร็วมาก เขาลงทุนกับ Titanium Chips อะชื่อว่า Annapurna Labs ลอง search ดูนะ Annapurna Labs เขาซื้อไป สามร้อยห้าสิบ billion สามร้อย สามร้อยห้าสิบ million นะครับเขาซื้อ Titanium Chips นี้ เพื่อที่จะมาแข่งกับ NVIDIA นี่คือหนึ่งนะสองเขาลงทุนสิบ สี่ถึงสิบ billion อยู่ที่ Anthropic ซึ่งเป็นเจ้าของของ Claude Claude เป็น เอ ไอ อันดับสองของโลกนะเผลอๆอันดับหนึ่งด้วย ถ้ารับเรื่อง coding นักเขียนอันดับหนึ่งตอนนี้ Claude เพื่ออะไรครับ เพื่อกระตุ้น เอ ดับเบิลยู เอส เพราะสุดท้ายถ้าผมคือสตาร์ทอัพและผมอยากจะ train เอ ไอ ของตัวเอง ผมต้องการ จี พี ยู จี พี ยู ผมซื้อไม่ได้อยู่แล้ว มีเงินซื้อไม่ได้ จี พี ยู ไม่ได้ ผมก็ต้อง subscribe ที่ เอ ดับเบิลยู เอส เพื่อใช้ของเขา หรือสุดท้าย เอ ดับเบิลยู เอส ปั๊บสามารถใช้ เอ ไอ ได้ด้วย แล้วเขาก็จะมี สอง ทางเลือกหนึ่งคุณอยากใช้ Claude ก็ได้อะใช้ Claude ก็ได้ หรือคุณอยากใช้ Nova Nova เป็นของเขาเอง เขาเขียน แอล แอล เอ็ม ของเขาเองชื่อว่า Nova ซึ่งมาจาก Amazon ด้วยเหมือนกัน ก็แปลว่าวันนี้คุณอยากได้ เอ ไอ ที่ล้ำมากอ่ะก็ Claude ไป คุณอยากได้ เอ ไอ ที่ประมาณหนึ่งแล้ว train เอง Nova แต่แน่ๆคือว่าคุณต้อง subscribe to เอ ดับเบิลยู เอส ชิปก็เป็นของเขาเขาเป็น stack เขาเป็น แอล แอล เอ็ม และเขาเป็น cloud
เขาไม่ใช่แค่ e-commerce แบบที่คนทั่วไปเข้าใจ
นี่คือวิธีคิดของ Amazon อะซึ่งคือสุดยอดมากๆอะไม่มีบริษัทไหนทำทำแบบนี้ที่อีลอนทำได้นะลองจินตนาการดิ ตลอดเวลาที่ผ่านมา Apple สามเป็นโรงงานของตัวเองนะ แต่เขายังไม่เป็นโรงงานของตัวเองอะ
อืม
ใช่ไหม Tesla เป็นโรงงานของตัวเอง แต่ Apple ไม่ใช่นะ แต่ Amazon เนี่ยเขาคิดเรื่อง customer journey โคตรๆอ่ะเขา vertically vertically integrate everything อะ It's an amazing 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 company.
ค่ะ moat เขาแข็งแกร่งไหมคะสิ่งที่เขาทำทุกๆอย่างเนี่ยมันมีคนที่ทำอยู่ในตลาดเหมือนกันคุณซีเคมองว่าคือการที่จะมีกำแพงกั้นไม่ให้คนอื่นเข้ามาตีสิ่งที่เป็นธุรกิจ
อืม เขาไม่มีกำแพงกั้นครับเขาแค่เขาไม่เขาเขาไม่สนในการสร้างกำแพงครับ แต่เขามองลูกค้าก่อนตลอดเวลาทำไงให้ลูกค้าสะดวกที่สุดทำไงให้ลูกค้ายังไงก็ต้องใช้ เอ ดับเบิลยู เอส
อืม
เขาไม่มองนะครับว่าเขาไม่เคยแคร์เรื่องราคาเลย Amazon ไม่เคยตัดเรื่องราคานะสิ่งที่ Amazon ทำคือว่า Amazon แคร์ว่าทำไงให้ลูกค้ารักเขามากที่สุดที่เป็นไปได้ คุณอาจจะคิดนะครับว่าทุกอย่าง e-commerce อยู่ดีมี e-commerce platform มาบอกว่าผมขายถูก
อืม
Amazon รู้ว่าลูกค้าไม่อยากได้ของถูก ลูกค้าอยากได้ของเร็ว อยากได้ของเร็วต้อง Amazon Prime เท่านั้น เขาทำไม่ได้นะ ซื้อของภายในหนึ่งชั่วโมงเนี่ยไม่ได้นะแต่
ค่ะ
Amazon ทำได้ส่วน Amazon มองที่ลูกค้าเป็นหลักครับ และลูกค้าเนี่ยที่รัก Amazon เนี่ยจะเป็นสิ่งที่สร้างกำแพงให้เขา
อืมนั่นคือสิ่งที่เป็นโหมดสำคัญที่สุดความเข้าใจลูกค้าเป็นอย่างดีแล้วก็คือทำที่ทำทุกๆอย่างเนี่ยทำโครงสร้างทุกๆอย่างเนี่ยก็คือเพื่อเซิร์ฟลูกค้าของเขา
ใช่ อืม ถูกต้อง คือผมจะพูดได้อีกเยอะมากเลย Chipotle ก็เหมือนกัน Costco เหมือนกัน I I like these company คือ
ค่ะ
Chipotle เนี่ยอร่อยมากเลยนะ มีเหตุผลที่เขายังไม่มาประเทศไทยนะรู้ว่า Chipotle เนื้อเขาอร่อยมากเป็นเพราะเขามี contract เกษตรกรท้องถิ่นตลอดเวลา
ค่ะ
เนื้อเขาไม่เคย frozen เนื้อเขามาจากเนื้อสดๆที่มาที่ร้าน มันก็เลยเป็นเหตุผลที่เนื้อของ Chipotle แม่งโคตรอร่อย เป็นเป็นร้านอาหารที่สุดยอดที่สุดแล้วล่ะ I love it. I กิน Chipotle every day เพราะเนื้อเขาสดมาก เนื้อเขาอร่อยมาก Costco เหมือนกัน Costco เนี่ยเขามี fifty bucks membership fee ไอ้ fifty bucks membership fee เนี่ยมันไม่ได้เพื่อทำให้ยอดขายเพิ่มขึ้นนะแต่เพื่อทำให้เราลำเอียงที่จะเข้าหาเขา และสิ่งสิ่งที่ดีคือว่าสินค้าที่อยู่ใน Costco หาที่ซื้ออื่นไม่ได้ เนื้อ Costco ดีที่สุด ไวน์ Costco ดีที่สุด supplement Costco ดีที่สุด ยังไงก็ต้องซื้อของเขา turnover ของ Costco อะ inventory turnover ของ Costco คือ สิบสามอ่ะ เขา turnover สิบสาม ครั้งต่อรอบปีอ่ะ มากกว่า หนึ่ง ครั้งทุกเดือนอ่ะ That's crazy. Target เก้า ครั้งมั้ง Walmart สิบ ครั้งมั้งเขา สิบสาม อ่ะ คือสินค้าเขาหมดเร็วมากอ่ะ That's Costco. You can't beat that. ผมชอบธุรกิจแบบเนี้ย ธุรกิจที่คิดแตกต่างครับ ไม่เน้นละไม่เน้นขายถูก แต่เน้นขายมูลค่า
มุ่งสู่ หนึ่ง ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ และสนับสนุนเพิ่มเติมนะคะ ด้วยการสมัคร YouTube Membership และรับสิทธิพิเศษมากมายตามลิงก์ใน description นี้เลยค่ะ